สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับต่อที่ช่องKATOR isme ช่องนี้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ต่อก็จะมาเมาส์ให้เพื่อนๆฟังกับครีมกันแดดที่ต่อชอบนะคะเดี๋ยวมีตัวไหนบ้าง เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆเลยนะคะ รังสี UV ทำร้ายผิวทุกวันต้องสู้กันหน่อยนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ UVA UVB ว่าเราจะอยู่ในอาคารนะแต่ว่าแสงจากจอคอมจากไฟต่างๆนะคะ ก็รังสี UVB เนี่ยก็ทำให้หน้าเราเหี่ยวได้ ไม่ว่าเราจะอยู่บ้านหรือว่าเราจะออกไปข้างนอกนะคะ ยังไงเราก็ต้องทาครีมกันแดดนะคะ ต่อจะเอาครีมกันแดดที่ต่อใช้แล้วชอบทั้งหน้าและตัวบอกให้เพื่อนๆฟังนะคะเผื่อเพื่อนๆว่าเออตัวนี้นะถูกกับจริตฉันนะคะ ก็จะได้ไปลองหาลองมาใช้กันดูนะคะก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ช่วยกันกด subscribe ช่องนี้กันหน่อยนะคะนะนะนะกด subscribe หน่อยนะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้นะคะ กดแชร์ไปเพื่อนๆดูได้เลยจ้ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเนี้ยน่าจะเห็นต่อใช้อยู่บ่อยๆ Banana Boat Aqua Long Wearing Moisture เป็นครีมกันแดดที่เขาทำสูตรออกมาเนี่ยให้สำหรับใช้ได้ในทุกๆวัน เป็นสูตรที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นในระหว่างวันด้วยนะคะสำหรับคนหน้าแห้งหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นผิวมันผิวผสมเนี่ยก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิว เจ้าตัวนี้ค่ะ SPF 50บวก PA 4บวกทั้ง UVA UVB เลยนะคะ เจ้าหลอดนี้อยู่ที่ 50 ml นะคะ เนื้อของกันแดดของเขานะคะ ก็จะเป็นกันแดดที่คล้ายๆว่าเป็นน้ำพอทาไปเนี่ยแล้วก็คือมันจะซึมเข้าผิวไปเลยนะ ใครที่ใช้ครีมกันแดดของ Banana Boat แล้วก็คือแบบเวลาไปทะเลนะก็ต้องทาใช่ปะแล้วกันแดดของ Banana Boat เนี่ยคนจะติดภาพจำว่าน้องเขาจะต้องหนาหนักผิวเหนอะหนะอะไรอย่างนี้นะ ก็คือเจ้าตัวเนี้ยจะไม่เป็นเลยจะสบายผิวมากๆ คือความรู้สึกของต่อนะ ต่อมีความรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยพอทาไปแล้วเราแต่งหน้าทับเนี่ย มันช่วยทำให้ Makeup ของเราดูมันมีความ fresh ดูมีความแบบกึ่งกึ่งนะคะ แต่มันจะช่วยปรับสภาพให้ผิวเนี่ยมันมีความทาไปแล้วผิวมันดูแบบ smooth คือเขาไม่ได้เคลมไว้นะ อันนี้ต่อคือมีความรู้สึกเองนะ เป็นกันแดดที่ต่อใช้บ่อยมากๆ หยิบมาใช้ตลอดเลยนะคะเนาะก็แม่ก็ใช้ตัวนี้ด้วย เขามีสองสูตรนะคะ สีเขียวกับสีฟ้า แต่ว่าก็คือต่อจะสลับใช้กันนะ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยก็คือจะใช้บ่อยที่สุดแล้วนะคะเนาะกันแดดเนื้อบางเบา คนผิวมันผิวผสมอะไรใด ๆ สามารถใช้ได้โดยที่ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะนะ ซึมเข้าผิวไป สามารถทาสองข้อนิ้วได้ โดยที่ไม่ทำให้ Makeup ของเราเกิดคราบขาวคราบเป็นก้อนเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ไปเปลี่ยนสีของรองพื้นด้วย ก็เจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะราคาอยู่ประมาณหลักประมาณ 200 นะคะ เป็นกันแดดที่สามารถใช้ได้ในทุกๆวันจริง ๆ นะคะ เจ้าตัวนี้นะ Banana Boat ไปลองดูนะจ๊ะ อีกตัวหนึ่งนะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ ClearNose UV Sun Serum SPF 50บวก PA 4บวกประสิทธิภาพในเรื่องของการกันแดด UVA UVB เนี่ยเท่ากันกับเจ้าตัว Banana Boat เลย ClearNose นะคะเขาก็เป็นกันแดด booster เนื้อบางเบาผสมครีมบำรุงมาด้วยนะคะ เนื้อของเขาก็จะมีความ เข้มข้นกว่า Banana Boat นิดหน่อยนะคะเนาะแต่ว่าก็คือพอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยซึมเข้าผิวไปเช่นกัน โดยที่ไม่ทิ้งคราบขาวไว้บนผิวเหมือนกัน ชอบเนี่ยมันสบายผิวเหมือนทาเซรั่มอะไรแบบนั้นเลย เจ้าตัวนี้นะคะเขามีเซรั่ม 5 ชนิดด้วยที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวในระหว่างที่เราทาเนี่ยก็น่าจะไม่แห้งไม่ลอกนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยมันกร้านนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความอุดตันเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนสีของรองพื้น ไม่ทำให้ขาวขึ้นในระหว่างวัน ไม่เกิดคราบขาวคราบก็อะไรเวลาที่แบบว่าเหงื่อไหลใครย้อยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นกันแดดที่สามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะเนาะที่สำคัญเจ้าตัวนี้ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ใครที่มีความแบบ sensitive กับพวกน้ำหอมหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ก็ลองดูเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อาจจะถูกใจก็ได้นะจ๊ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เขามีแบบซองให้ทดลองก่อนในเซเว่นก็มีขายนะคะ หรือว่าจะ full size เลยก็ได้แบบหลอดก็มีนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ Mille Snail Collagen Vitamin Plus Watery Sunscreen SPF 50 PA 3บวกกันแดดตัวนี้นะคะ ต่อได้มาเป็นตัวล่าสุดแต่ว่าต่อใช้แล้วก็มันชอบอะเป็นกันแดดที่ผสมคอลลาเจนแล้วก็ตัวที่ช่วยบำรุงให้ผิวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นได้มากๆเลย แล้วก็ช่วงเนี้ยถ้าใครเห็นนะต่อจะติดในส่วนของหน้าฉ่ำหน้า glow หน้าวาวครีมกันแดดตัวนี้นะคะ พอทาไปแล้วมันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความฉ่ำ glow ส่วนใหญ่ครีมกันแดดที่ต่อเลือกมาเนี่ยเนื้อมันจะค่อนข้างบางเบาสบายผิวนะคะ เนี่ยพอทาไปปุ๊บน้องเขาก็จะซึมเข้าผิวไป ซึ่งเป็นกันแดดเนื้อน้ำนะ ต้องบอกเลยว่ามันมีความหอมๆนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยมันมีความ hydrating ชุ่มชื้นมากๆ เติมน้ำให้ผิวได้ดีมากๆ มันจะมีความฉ่ำวาว แล้วก็ปรับให้ผิวมันมีความ smooth ขึ้น ใครที่ชอบกันแดดที่เหมือนช่วยให้ผิวเนี่ยมันมีความฉ่ำวาว ฉ่ำน้ำนะคะ ก็เจ้าตัวนี้นะ ซึ่งวันนี้ต่อก็ใช้อยู่ด้วยนะคะ มันก็ช่วยปรับให้ผิวเนี่ยมันมีความฉ่ำน้ำเหมือนเราแบบกินน้ำวันละ8แก้ว10แก้ว20แก้วนะคะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยก็จะช่วยทำให้ผิวของเรามันดูแบบฉ่ำ glow ยิ่งเราแต่งหน้าแบบฉ่ำ glow เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเขาก็จะไปส่งเสริมประสิทธิภาพกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัวเนี้ยเวลาเหงื่อออกเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยก็ไม่ได้เป็นคราบเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ไม่เกิดคราบขาวในระหว่างวันเช่นกันนะจ๊ะ ตัวต่อไปนะคะก็เป็น 2 ตัวนี้นะจาก 4U2 Skin นะคะ นี่ 4U2 Skin Everyday Tone Up UV Gel ตัวนี้เป็นค่ากันแดดอยู่ที่ SPF 50บวก PA 4บวกกันแดด 2 ตัวนะคะเขาเป็นกันแดดที่ผสมตัว base มาด้วย ขวดสีเหลืองก็จะเป็น base สีเหลืองนะคะ ขวดสีม่วงก็จะเป็นเนื้อสีม่วง พูดถึงเนื้อกันแดดก่อน ประสิทธิภาพของเนื้อเนี่ย เนื้อบางเบาทาแล้วก็คือซึมเข้าผิวไปนะคะ แต่ว่าตัวนี้พิเศษกว่าคนอื่นเขาคือเขาผสม base มานะคะ ก็เป็น base แต่ละสีมา ซึ่งเขามีหลายสีมากเลยนะ มีสีม่วง สีเหลือง สีชมพู สีขาวนะคะ แต่ว่าต่อเลือกเป็นสีเหลืองกับสีม่วงมาแล้วใช้เราชอบ สีเหลืองเนี่ยพอทาไปแล้วจะช่วยปรับให้ พวกรอยดำรอยสิวเนี่ยปรับให้สีผิวมันมีความสม่ำเสมอกัน และที่สำคัญนะใครที่ชอบผิวที่มันมีความแบบ fresh ฉ่ำเหมือนเพิ่งแต่งหน้าใหม่อยู่ตลอด ตัว 42 Skin สีเหลืองตัวนี้นะคะ ก็ให้ texture แบบนั้นได้ดีมากๆเลยนะจ๊ะ แล้วก็ช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยมีความติดทนด้วย สีม่วงนะคะสำหรับช่วงไหนที่ใครหน้าหมองๆดูหน้าโทรมๆตัวสีม่วงนะทำให้ปรับให้ผิวของเราเนี่ยมันมีความตื่นขึ้นนะแล้วก็ช่วยให้ปรับให้ความหมองคล้ำเนี่ยมันพวกหน้าโทรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีขึ้น แล้วแต่ว่าวันไหนสภาพผิวต้องการแบบไหนมากกว่า ลองดูนะคะ 2 ตัวนี้นะ ก็ช่วยลดขั้นตอนไปอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะจ๊ะ กันแดดสำหรับหน้าตัวสุดท้าย Biore UV Spray Skin Aqua Tone Up นะตัวนี้นะคะ ก็เป็นครีมกันแดดที่เป็นแบบสเปรย์แบบนี้นะจ๊ะ ที่ค่า SPF 50 บวก PA 4บวกซึ่งกันแดดเจ้าตัวนี้เป็นกันแดดที่สามารถฉีดทับ Makeup ได้ในระหว่างวันนะมันไม่ได้ทำให้หน้าของเราเกิดความวอกเทานะคะ แต่ว่าทางกับการฉีดทับ Makeup ไปเนี่ย มันจะช่วยทำให้รู้สึกเหมือนมัน reset Makeup ใหม่ ให้ Makeup ของเรามันมีความเหมือนแต่งหน้าใหม่ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวมันมีความสดใสขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปเพิ่มความวอกความเทา แล้วที่สำคัญนะกันแดดเจ้าตัวนี้นะคะ เขาก็มิวยังมีอยู่แบบเนี่ย พอฉีดเข้าไปนะ ไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเหนียวเหนอะหนะนะคะ แต่ว่าช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันมีความ fresh bright ขึ้นนะคะ ใครหาครีมกันแดดที่ฉีดทับในระหว่างวัน แล้วก็ไม่ทำให้ตัวรองพื้นเนี่ยหรือว่า Makeup ของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะคะ ก็ตัวนี้ชอบมากๆเลย วันไหนที่ออกกลางแดดกลางแจ้งในระหว่างวันบ่อยๆนะคะ ก็เจ้าตัวเนี้ยติดตลอดตัวนะคะ มาต่อกันที่ครีมกันแดดสำหรับตัว body นะ Cathy Doll Aqua Sun Non Greasy Body Sunscreen นะคะ SPF 50 PA 3บวกสำหรับผิวกายนะจ๊ะ ทาผิวได้โดยที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะ และตัวนี้เป็นสูตรที่มันจะมีหลายสูตรนะครีมกันแดดของ Cathy doll นะใกล้หมดละ เป็นครีมกันแดดที่เนี่ยเนื้อแบบเนี้ยเนื้อเหมือนครีมกันแดดที่ทาหน้าเลย แล้วก็ทาตัวไปเนี่ยมันมีความเย็นๆที่ผิวนะ สบายตัวแล้วก็มีความกลิ่นหอมด้วยนะคะ เจ้าตัวนี้นะเขาก็ช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นให้ผิวด้วย เป็นตัวบำรุงด้วย แล้วก็สามารถที่จะกันแดดได้ด้วย ทาในชีวิตประจำวันทุกวันได้ เวลาเหงื่อออกนะคะ ก็จะไม่เป็นตุ่มๆขาวๆเป็นจุดๆอะไรเงี้ยไม่มี เวลาโดนบ่งโดนเบาะอะไรรถนะก็ไม่ได้เป็นคราบขาวติดกับเบาะนะคะที่ราคาดีมาก โอเค หมดแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือครีมกันแดดนะคะหรือว่าบรรดาครีมกันแดดทั้งหลายทั้งมวลที่ต่อใช้อยู่ในช่วงนี้แล้วชอบมากๆ เพื่อนๆใช้ตัวไหนอยู่แล้วชอบเหมือนต่อหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่า เพื่อนๆ อยากลองตัวไหนนะ เห็นประสิทธิภาพตัวไหนที่ต่อเล่าให้ฟังแล้วมันแบบ เอ้ย ดูน่าสนใจนะ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวต่อจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อยากออกไปซื้อข้างนอกนะคะ กดช้อปปิ้งได้เลยนะคะ แอปส้มอะไรต่างๆนะจ๊ะ โอเค วันนี้นะคะ ต่อก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะจ๊ะนะ บ๊ายบาย